ไงทุกคน ได้เวลาของสาวผมยาวสุดป๊อปปะทะสาวผมสั้นจอมช้ำบอกเลยว่ามันสุดๆ ไปดูกันเลย <laughs> นี่แก อีกแล้วเหรอ จะหวานเสน่ห์อะไรนักหนา ก็คนมันสวยนะช่วยไม่ได้หนุ่มๆมารุมร้อมจีบเลยอ่ะ เอาไงดีนะ ถ้าฉันผมยาวเหมือนราพันเซลแล้วก็ ต้องมีหนุ่มมารุมจีบแน่เลยอ่ะ โอ้ถึงขั้นขอแต่งงานเลยเหรอคะเนี่ย เอาไงดีคือว่า อ้าวฝันไปหรอกเหรอ ใช่แล้ว ขอผมนิดหนึ่งนะจ๊ะ เจ๋ง ตรงนี้ก็มีด้วยเหรอแจ๋วเลย แค่นี้ก็จะได้ผมเลิศๆแล้ว อีอย่านะแหวะ ใครอะ นี่ฉันเป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยทำไมผมร่วงเยอะจังเลย ขอบใจ ไงจ๊ะดูสิเลิศไหมล่ะ <gasps> สวยปังขนาดเนี้ยฉุดไม่อยู่แล้วล่ะจ้ะขอลาหน่อยนะป้า อะไรอ่ะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยคนกำลังจะได้พูดอยู่แล้วเชียวโธ่ขายเนอะจะมาเด้อ ยุ้ย เป็นมะเร็งก็ไม่บอกอ่ะ ค่ะวันนี้ทำส่งอะไรดีคะ ขอตั้งกล้องแป๊บนะคะพอดีแฟนคลับเรียกร้องอยากให้ทำวอล์กซะหน่อยบล็อกเกอร์สาวชื่อดังก็งี้แหละค่ะมีแต่คนอยากจะติดตามดูชีวิต ผมยุ่งชะมัดเลย ไม่ได้หวีมากี่ชาติแล้วคะเจ๊ฮะ ทำสวยๆนะคะ อ๋ออย่างเจ๊ก็ต้องทำทรงแบบนี้ เสร็จแล้ว ว้าวเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยทรงเนี้ยปังมากสวยเลิศมากค่ะ เติมนี่เลยอาหารนกค่ะ <laughs> รังนกสุดปัง แถมไข่ฟรีไปเลยนะคะ2 ลูกอะไรอะจะบ้าตาย โอ้ เธอได้ดังพลุแตกแน่นอนไม่อย่างเงี้ยก็ไปเดินพรมแดงที่เมืองคานส์ไม่ได้แล้วนะเซ ว้าว เสียงดังอะไรกันน่ะพรุ่งนี้มีเรียนนะกลับบ้านโธ่แม่ มีมาผจญอยู่เรื่อยเลย บายนะเพื่อนเศร้าอ่ะ โถ ขี้เกียจอ่านชะมัดเลยตั้งใจอ่านหนังสืออย่าคิดตกติกเชียวนะ โอเค หา ทางสะดวกแล้วออกมาเลยเพื่อน มีผมยาวก็ได้อย่างเงี้ยแหละ เลิศอะแผนเนี้ยสุดยอดไปเลยมาปาร์ตี้ต่อ สุดเหวี่ยงไปเลยชน ไม่เมาไม่กลับนะ เมลฉลาดมากเลยเพื่อน หอ ผมทรงนี้แหละสวยรสชาติมากอะมีคนกดไลค์ให้เพียบเลย เอาไงดีเรา อ๋อ เจ๋ง มีฟิลเตอร์ผมยาวในพริบตา ทำไมตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอ่ะฮะ เอพริลใช่คนเดียวกับในรูปปะเนี่ยราพันเซลราพันเซลได้เวลาปล่อยผมแล้วค่ะ <gasps> สวยอย่างกระนางฟ้า นี่เพื่อนอยากจะเห็นอะไรสวยๆงามๆไหมเลยจ๊ะ ฮะ ปังมากไปก่อนนะจ๊ะเอพริล เมลฮะ ไปไหนแล้ว แฟนคลับข้างเกิดไปแล้วอะ ช่วยฉันหน่อยสิเอพริล มานี่ เสร็จฉันสวยครบเครื่องเลยทีนี้รอก่อน ฮะ ฉันยังไม่อยากบวชเชล เชลจังเบยละเอียดเกลี้ยงชัวร์วู้ และนี่คือรายการไม้ทองคำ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 ผู้สมัครคนแรกคือเมลาเน่ <gasps> ผมสวยมาก นี่เธอจะเป็นนักร้องทั้งทีต้องสวยปังเป๊ะแบบทุกด้านสิ ให้ผ่านเข้ารอบไปเลยจ้า ว้าวเสียงไพเราะมากเก่งรอบด้านจริงๆเลย เอาไปเลย100 เต็มจ้า เฮ้ย ผมยาวเรี่ยราดกีดขวางทางเดินน่ะ ใครมายุ่งกับผมฉันน่ะเดี๋ยวจะโดนเลยอ๋อ The show must go on ค่ะ เบอร์แรงสุดไปเลยแก เอาวิกออกมา ทุกคนหลบไปเดี๋ยวแก้วหูแตก ดูตรงนี้อีกสักหน่อย ลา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  สิ่งนี้ เพราะจังเลย บราโว เก่งมากเอเปริล อย่างนี้ต้องเอารางวัลไปเลยนะจ๊ะหนูเสียงใสมากเลยจ้ะ นี่จะรางวัลยินดีด้วยนะจ๊ะเย้ ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้ว ขอบคุณค่ะ ไงเมลว่าไงยายช่ำโอ้อยากจะได้ผมยาวบ้างจังเลยอ่ะเฮ้ยช่างเหอะกินของอร่อยคลายเครียดดีกว่า แค่มีโดนัทก็ happy ขึ้นเยอะเลย คิดแล้วก็เศร้าอยู่ดีอ่ะ <gasps> สงสัยกินชูรสมากเกินไปอี ทิ้งเลยบ๊ายบาย <gasps> กลายเป็นสัตว์ประหลาดเฉย <laughs> ไม่ น่ากลัว เอาไงดี เราจะรอดไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงฉันมีนี่สเปรย์กำจัด monster
อย่ามายุ่งกับฉันนะยายเทม
ปะโถย โชคดีแล้วกันนะเมลานี่
นี่ผมขอลายเซ็นหน่อยสิ
ไม่เคยเห็นใครผมยาวสลวยสวยมาเป็นชาติแล้วเนี่ย โอ้ยหิวได้เวลากินข้าวเที่ยงสักทีนะหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว นี่ค่ะเมนู อันนี้แล้วกันค่ะค่ะ รอสักครู่นะคะ เซลฟี่สักหน่อยก็แล้วกันเนี่ยแล้วก็โพสต์อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ <gasps> น่ากินมากเลยค่ะ ฮะฮะ เฮ้ย ผมเต็มเลยใครทำอะฮะ ไม่เป็นไร ปี๊บ คุณนักสืบคะช่วยสืบหน่อยสิผมใครกันแน่
ได้ครับ
คุณคะไม่ใช่ผมจะแน่นอนไม่ต้องพูดแล้วรอดูเลยก็แล้วกันน่ะ
โอ้เหมือนผมจะรู้แล้วนะครับ ตามผมมาเลย โทษนะครับสาวๆขอทางหน่อยตีด
เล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 
นี่เส้นผมยาวมาถึงในครัวเลยคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ของฉันค่ะ คนละสีเลยเนี่ย
เค ไปต่อก็แล้วกันนะ
อะไรกันเนี่ย ผมเต็มหม้อเลย ผมใครอ่ะ
อ้าวคุณเองเหรอ
ฮะ ฉันเหรอคะขอบคุณนะคะคุณนักสืบ แซ่บอร่อย แหวะ สบายจังเลยอ่ะ คนสวยอยู่หน้าปกนี่น่าอ่านขึ้นเยอะเลย นี่เอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยสิเกิดมาสวยแล้วก็รวยมากจ้า เฮ้ยหมันไส้จุงอ่ะทำไมต้องเกิดมารับใช้ยายนี่ด้วยนะรอแป๊บ ต้องจัดการขนมเอาแต่ใจสักหน่อย ใส่มัสตาร์ดกับซอสพริก จะเป็นยังไงกันนะ ตื่นเต้นจุง เจอฉันแน่แก แชมพูรสใหม่ใช้แรงกว่าเดิม เจ๋ง ชอบอวดผมดีนะ ตื่นเต้นจังเลย ไปลุยเลยละกันนะ แชมพูค่ะคุณหนูเมลใช้ได้เลยนะคะ อ๋อแจ๋ว งั้นสระผมเลยก็แล้วกันนะ พร้อมจะลุยหรือยังจ๊ะเพื่อนรัก พร้อมแล้ว มาสตาร์ ตาฉัน มาต่อกันเลย ตัดเลยฉับฉับฉับ นี่มัน บ้าที่สุดเลยเอเปริลกล้ามากนะแก เธอไม่ <laughs> จบแล้วนะจ๊ะทุกคนรอติดตามคลิปถัดไปของเราด้วยนะ อย่าลืมกดซับแล้วกดกริ่งบาย